ตลาดเซ็ตไทยบ้านเราครับค่อนข้างเล่นยากใช่ไหมครับเพราะว่า SET Index นะครับขาลงมาอย่างต่อเนื่องครับตั้งแต่ต้นปีนะครับสมมติว่าถ้าใครอยากถือหุ้นอยู่เนี่ยต้องติดลบแน่นอนครับเพราะว่า SET Index น่ะมันเคลื่อนที่เป็นดัชนีใหญ่นะครับหุ้นน่ะจะเคลื่อนที่ตาม Index เนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับส่วนใหญ่นะครับฉะนั้นแล้วครับการเทรดนะครับนักลงทุนเนี่ยก็จะมีเทคนิคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่อาจจะถือหุ้นไว้แล้วก็ short index ครับหรือว่าอาจจะเป็นเล่นสั้นนะครับซึ่งวิดีโอนี้นะครับก็จะมี trick ในการเล่นสั้นมาสั้นๆนะครับในการที่ใช้ MACD นะครับดูว่าจุดไหนเนี่ยเราควรเล่นสั้นได้นะครับง่ายๆเลยครับขั้นตอนแรกครับพี่ต้องรู้นะครับว่าในองค์ประกอบของ MACD line เนี่ยหรือว่า MACD เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับโดยที่พี่ๆต้องมารู้กันครับว่า MACD เนี่ยครับมันจะประกอบด้วยหลายอย่างมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นของ MACD line นะครับหรือว่า Signal line ครับซึ่ง MACD line เนี่ยหรืออีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าฟ้าใช่ไหมครับเส้นฟ้าก็คือเอาเส้น อี เอ็ม เอ มาคำนวณครับผมซึ่งถ้าใครสงสัยนะครับว่าในการคำนวณเนี่ยมันคำนวณอย่างไรบ้างนะครับคลิกวิดีโอข้างบนเลยครับผมผมมีสอนไว้อยู่นะครับโดยที่พี่จะเห็นนะครับว่ามันจะมีทั้ง MACD line นะครับแล้วก็เส้น Signal line ครับซึ่ง MACD line ก็คือเส้นฟ้า Signal line ก็คือเส้น slow นั่นเองครับ MACD line ก็คือเส้น parameter สิบสอง ของ อี เอ็ม เอ นะครับเส้น Signal line ก็คือเส้น parameter ยี่สิบหก ของ อี เอ็ม เอ นั่นเองครับผมโอเคไหมครับซึ่งในการ cross golden cross เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นจุดซื้อจุดขายได้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่บอกในจุดนั้นนะโอเคเรามาดูกันครับ มาดู histogram ครับ histogram ก็คือเป็นช่วงของพลังงานนั่นเองครับ histogram คำนวณได้อย่างไรบ้างนะครับคำนวณจากระยะห่างครับระยะห่างของ MACD line กับ Signal line ครับถ้า MACD line อยู่ข้างบน Signal line อยู่ข้างล่างนะครับถ้าสองเส้นเนี้ยมันมีความห่างกันเกิดขึ้น histogram จะโชว์เป็นสีเขียวนะครับโอเคไหมถ้ามันห่างเยอะๆ histogram ก็จะมีปริมาณที่สูงขึ้นและเยอะขึ้นครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้า MACD เนี่ยมี Signal line อยู่ข้างบนกลับกันนะครับ MACD line อยู่ข้างล่างแล้วมีพลังงานที่เยอะขึ้นช่วงนั้นเนี่ย histogram ก็จะเป็นสีแดงแล้วก็จะมีปริมาณที่มากขึ้นนั่นเองครับง่ายๆแค่นี้เลยครับ histogram เป็นแท่งพลังงานครับแล้วก็มันจะมีเส้นแบ่งนะครับเส้นศูนย์หรือเส้นแกนกลางนั่นเองครับผมถ้าทั้งสองเส้นเนี่ย MACD line กับ Signal line อยู่ข้างล่างเนี่ยผมบอกได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นโซนที่อ่อนแอหุ้นเนี่ยเราอาจอาจจะอาจจะอนุมานได้เลยนะครับว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นหุ้นที่อ่อนแอนะครับโอเคไหมหรือว่าถ้าตัดเหนือขึ้นสูงขึ้นไปเนี่ยอยู่โซนบนเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเรียกว่าหุ้นที่แข็งแกร่งหรือว่าเป็นช่วงที่แข็งแรงนั่นเองครับผมโอเคไหมครับแต่อย่างนั้นนะครับ MACD นะครับก็สามารถที่จะใช้เทคนิคประกอบกับการที่เล่นหุ้นแต่ละหุ้นได้แบบไม่เหมือนกันครับบางหุ้นก็จะใช้พารามิเตอร์ที่ค่อนข้างที่จะมีความเฉพาะหรือว่าบางหุ้นก็อาจจะใช้พารามิเตอร์ที่มีความหลากหลายอื่นๆนะครับซึ่งทั้งนี้ครับผมอยากให้พี่ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับแต่อย่างก็ตามนะครับผมจะใช้พารามิเตอร์ที่ สิบสอง กับ ยี่สิบหก ครับก็คือพารามิเตอร์ที่เป็นค่า default แล้วก็คนส่วนใหญ่เขาใช้กันนะครับอ่ะอย่างนี้ผมบอกไปเลยนะครับว่ามีจุด golden cross ก็คือเส้นฟ้ากับเส้น slow เนี่ย cross กันขึ้นนะครับก็เป็น golden cross ได้แล้วก็ dead cross ก็คือเส้น slow เนี่ย cross ลงเส้นฟ้าก็คือ dead cross นั่นเองครับผมโอเคไหมเทคนิคการเล่นสั้นครับ MACD นะครับดูง่ายๆเลยครับจุดซื้อครับดูว่าช่วงนั้นเนี่ยครับแท่งเทียนนั้นน่ะมีแท่งเทียนที่ histogram แท่งเขียวแท่งแรกหรือเปล่าถ้าเราหาเจอแล้วเนี่ยให้เราตีแนวรับแนวต้านของแท่งนั้นได้เลยครับโดยที่เราต้องตีกรอบแท่งนั้นสมมติว่าราคาแท่งสีเขียวใช่ไหมครับเราต้องตีราคาปิดราคาเปิดครับเป็นแนวรับแนวต้านนะครับผมโอเคไหมซึ่งเราจะเข้าในจุดที่ราคาเนี่ยเบรกเอาขึ้นไปได้ภายในสามวันเน้นย้ำนะครับราคาเบรกเอาไปได้ภายในสามวันถ้าเบรกเอาได้เป็นจุดซื้อได้นะครับโอเคไหมครับ แล้วจุดขายก็คือแท่งพลังงานสีเขียวแท่งแรกลดลงครับง่ายๆเลยครับผมโอเคไหมฮะซึ่งในการหาหุ้นเนี่ยครับอย่างแรกคือเราต้องหา MACD Histogram เป็นแท่งสีเขียวแท่งแรกแล้วเราก็ต้องหาหุ้นที่แนวโน้มขาขึ้นด้วยนะครับโดยที่เราเนี่ยจะต้องเอา อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย มาจับก็ได้ครับหรือว่าเราจะใช้เส้น trend line ในการตีก็ได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยมีการสร้าง pattern ยก low ยก high หรือเปล่าหรือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือเปล่านะครับเราก็ต้องดูนะครับว่าช่วงนั้นเนี่ยหุ้นตัวนั้นเนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราไปเล่นแนวโน้มขาลงเนี่ยยังไงแล้วเนี่ยเราก็จะมีความเสี่ยงมากกว่านักลงทุนทั่วไปนะครับแล้วเรามาดูกันครับว่าตัวอย่างในการซื้อขายหุ้นเนี่ยมันจะมีตัวไหนบ้างที่เป็นตัวอย่างเราได้นะครับพี่พี่มาดูกันครับว่าหุ้นตัวนี้นะครับผมมันมีจุดซื้อจุดขายอย่างไรบ้างนะครับจุดนี้ครับผมพี่พี่เห็นไหมว่าจุดนี้เนี่ย histogram เป็นสีเขียวละแล้วเราใช้แนวรับแนวต้านในการตีได้เลยครับว่านี่ครับจุดสูงสุดกับจุดต่ำสุดนะครับอ่ะตีได้เลยนะครับอืม นี่ครับแล้วพี่เห็นไหมครับว่าพออีกแท่งเนี่ยเขาเบรกได้แล้วเนี่ยจุดนี้เป็นจุดซื้อครับแล้วเราเข้าไปครับ stop loss อยู่ที่ตรงนี้ครับ stop loss อยู่ที่ตรงนี้นะอ่ะแล้วพี่ดูครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ run profit ไปได้เลยครับถ้าเราซื้อจุดนี้ แล้วเราขายจุดไหนล่ะจุดที่มันทำ histogram ต่ำลงนะครับจุดนี้ขายได้เห็นไหมครับอ่ะเห็นไหมครับขายได้เลยนะครับจุดนี้หรือว่าใครไม่พอใจนะครับก็อาจจะถือตามเส้น trend line ก็ได้ครับหรือว่าถือตามในส่วนของเนี่ยครับจุดที่มันยังไม่เกิด death cross เนี่ยก็ถือได้แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเน้นย้ำว่าถ้าเราเล่นสั้นแล้วเข้าตาม MACD histogram สีเขียวแล้วเราต้องออก histogram สีเขียวที่มันสั้นลงมาแรกครับเพราะว่าในการเล่นสั้นเนี่ยเป็นการเล่นสั้นมากๆนะครับผมโอเคไหมซึ่งในการเล่นสั้นเนี่ยมันก็จะช่วยให้พี่เนี่ยมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นนะครับโอเคไหมครับหรือว่าจะเป็นจุดซื้อจุดนี้ครับนี่ครับที่มันมีการตรงนี้เกิดขึ้นนะครับเห็นไหมฮะจุดนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับผมแล้วเราก็ใช้ในส่วนของแนวรับต้านเนี่ยตีไปเลยครับอ่ะ นี่ครับ นี่ครับพี่พี่พี่เห็นไหมครับว่าเราก็สามารถที่จะสร้าง profit ได้ตรงนี้เราซื้อราคาเปิดนะครับตรงนี้ซื้อเลยแล้วเราก็ทำกำไรตรงไหนครับตรงนี้นะครับผมโอเคไหมฮะอ่าตรงนี้เราก็ได้กำไรสัก สามสี่ ช่องก็ยังโอเคนะครับผมโอเคไหมฮะนี่ครับตรงนี้เป็นแท่งแรกใช่ไหมครับอย่างพี่ๆก็เห็นนะครับว่าจุดนี้นะเป็นจุดซื้อหรือเปล่าเนี่ยครับมันไม่เบนะครับก็ไม่ใช่จุดซื้อครับแล้วก็ติดตามไปไปเลยฮะอ่ะหรือว่าจุดนี้ครับจุดนี้เป็นจุดซื้อหรือเปล่าตรงนี้เป็นจุดซื้อที่ดีมากนะครับเห็นไหมฮะราคาเนี่ยครับมีการเบรกตรงนี้ไปได้ภายในสามวันตรงนี้เป็นจุดเข้าซื้อตรงนี้เป็นจุด stop loss นะครับพี่ๆก็ดูนะครับว่าเราสามารถทำกำไรได้ขนาดไหนฮะพี่ๆก็ติดตามเลยฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถทำกำไรได้เยอะมากๆนะครับในการเล่นนี่เห็นไหมฮะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราสมมติว่าถือตาม trend line นะครับหรือว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าตามระบบของเราละเราเข้าตาม histogram นะครับในส่วนของนี่เราเข้าซื้อตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ย่อตรงนี้ก็ขายนะครับแต่ตรงนี้ยังไม่หลุดนะครับก็อาจจะถือไปก่อนก็ได้นะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็ได้กำไรเลยนะครับผมอ่ะ สำหรับเทคนิคนี้ครับก็จะเป็นจุดที่เราเนี่ยครับซื้อขายเร็วนะครับผมวิดีโอนี้เนี่ยก็จะไม่มีแนะนำในการลงทุนเพียงอย่างเดียวนะครับก็อยากให้ความรู้ตรงนี้เนี่ยนำไปปรับใช้ประยุกต์ใช้นะครับผมโอเคไหมฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็อยากจะทิ้ง keyword ไว้นะครับว่าเราควรที่จะหาแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ระบบนี้ในการเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเทรดที่ใช้ MACD Histogram นะครับในการดูนะครับว่าจุดไหนเป็นจุดที่เข้าซื้อได้ไม่ได้นะครับผมโอเคไหมฮะคลิปวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ